มาดูในวันต่อไปสิ วันนี้วันเกิดผู้ใดบอไม่มี มาไทยมา ดูราชินีอาหารทำอะไรมา อะไรวะ ตอร์ติย่าอะไรคือตอร์ติย่า ไหนดูดวงหน่อยดวงปกติดี โอ้พรุ่งนี้ฝนตกเออที่จริง ผมลืมไปเลยว่าผมจะต้องไปตกปลานะ แต่ก็ช่างมันเถอะนะ ขาชูก้าที่จริงก็อยากได้ชูก้าอยู่เนี่ย โอเค ไหนดูสิ ฉันได้อะไรไหมอ่าโอเคได้เงินหนึ่งพัน อะไรอ่ะ อ๋อ อ้าวเสร็จแล้วเหรออู้เร็วดีจังเลยโอเคงั้นก็เยี่ยมไปเลย เฮ้ยเก็บอะไรมาอ๋อ งั้น เราได้มาเอ๊ะ เราทำของไอ้มิสเตอร์คิวเสร็จแล้วมันให้ได้เยอะมาขนาดนั้นเลยเหรอ งั้นสงสัยผมน่าจะต้อง อัพเพิ่มละเดี๋ยวผมน่าจะอัพเล้าไก่เพิ่มเดี๋ยวดูสิไม่ต้องการอะไร หอยโอเค งั้นวันนี้ไม่น่าจะได้ไปต่อเมืองแล้วละ ผมดูในนี้หน่อย อ่าไปคอร์ดไม่ได้มีอะไรบุยวามาก ไม่น่าจะได้ไปเมืองละ น่าจะเตรียมอุปกรณ์ของละ โอเค ไหนนางก็ยังไม่ได้มีอะไร ขึ้นเป็นกิจจลักษณะเฮ้ยได้ยังวะยังไม่ได้ โอเคไม่เป็นไร ในนุ่มวัว ขอรีดนมหน่อย เอ๊ะ ตัวนึงอยู่ไหนวะ ยังไม่ออกมาไม่ใช่ไม่ออกมาอยู่ไหนวะ Hey yo bro where are you อ๋ออยู่นี่กลืนไปกับแมปไปกัน โอเค เดี๋ยวผมไปไหนๆก็ น่าจะซื้อเป็ดเพิ่ม แล้วก็เดี๋ยวดูไม้ก่อนว่าเรามีไม้เหลืออยู่เท่าไหร่ อันนี้เก็บจ้า เอานี่มา แล้วก็ที่จริงก็อยากจะเอาดอกไม้มาให้คนทั้งเมืองแล้วเนี่ย ฉันจะจัดการอะไรยังไงดีนะเดมิเทียสเออฉันจะเอานี้ไปให้เดมิเทียส แล้วก็ เคปแครอทเหรอยังยังไม่น่าจะจำเป็นนะเคปแครอทเนี่ย อ่าไม้หิน หญ้านี่จำเป็นหรือเปล่าไม่แน่ใจมี hardwood ด้วยอ่ะเติมไปหน่อยนึง อ่าตอนนี้ยังอยู่ในเวลาอยู่ อันนี้เดี๋ยวไข่ผมเก็บไว้สำหรับงานเทศกาลแล้วกัน เอาพวกนี้ไปเคาะด้วย นี่ไปบริจาคนี่ไปเคาะโอเค น่าจะต้องตัดไม้รัวๆก่อนแล้วนะ เอานี้เก็บก่อน ไข่ ไข่นี่ก็ เออทิ้งไว้นี่แหละเดี๋ยวก็ได้ใช้ เดี๋ยวน่าจะไปซื้อชูก้าด้วย เพราะว่าผมรู้สึกว่าชูก้าเนี่ยเริ่มจำเป็นละ ผมจะเอามาทำอาหาร เอาไว้แบบลง mining อะไรประมาณนี้ ตัวชอนยังจำเป็นอยู่ เคียว เคียวเอามาด้วย เอานี้มาด้วย เอามาแม่งให้หมดละ มา อ๋อ ลืมก็ว่าแล้วว่าลืมอะไร มา วันนี้วันอาทิตย์น่าจะอยู่กันแล้วนะ โอเค เดี๋ยวกัน ขอเคลียร์พื้นที่นิดหน่อย เอาล่ะ ผมว่า ผมน่าจะ เอาโอเค พอดีเป๊ะเลย หาไม้มาได้ แต่ตังเนี่ยก็ตามสภาพ ไม่เหลือ หกพันเหรอ ได้เหลืออยู่แค่สามพัน เอ๊ะ มันจะพอทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย เป็ดจะซื้อได้เปล่า เป็ดมันตัวละกี่บาทอะ ถ้าสี่พันนี่คือจบเลยนะ เดี๋ยวขอดูราคาเปียกหน่อย เปียกราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวดูตาราง quest ด้วย อยากรู้จัง อุ้ย happy จัง แป๊บนึงนะ ขอดู quest หน่อย อ่า ตกปลาครับ สามตัว โอเค ก็ไม่ได้แย่นะ คืนนี้ทำอะไรดีนะ อืม ไปเล่นจับจีกับพี่ที่ห้องไหมน้อง จะย้อมผมเหรอ เอ๊ะ เอาสีอะไรดี ที่จริงส่วนตัวผมชอบสีนี้นะ อืม <laughs> เวรกรรม ไม่ชอบ ไม่ชอบความเห็นเราซะงั้น หรือว่าจริงๆแล้วเวลาผู้หญิงถามอย่างนี้คือเขาต้องการความคิดเห็นที่แตกต่าง เราช่างเป็นผู้ชายที่จืดชืดเหลือเกิน พูดเหมือนภาคภูมิใจเนาะ ไหนดูซิขอดูราคาเปียกหน่อย เปียกราคาเท่าไหร่ อุ้ยพันสองเอง เยี่ยม มีตังอยู่ มีตังอยู่ โอเค เราได้เป็ดมาละ ไหนดูซิ รถคาเร่ รถคาเร่มีอะไรมานำเสนอเราบ้างไหมฮะ ไหนดูหน่อย เดี๋ยวเราต้องรีบไป หาคลีนด้วยนะเนี่ย จะรีบไปชอจีโอนก่อน อ่า มีแยม มี นั่นนู่นนี่ มี มีของที่เราไม่ได้ใช้ทั้งนั้นเลย โอเค ไป ไปดีกว่า ของนี่ก็เต็มตัวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยววันนี้จะต้อง ที่จริงจะต้องเอาไปให้ อ่า ดิมิทรีอัส ข้าวโพดนี้ติดไม้ติดมือมาด้วย โอเค เอาอะไรดีอะไรดี อืม ไหนดูบอร์ดหน่อยสิมีอะไรไหม บอร์ดตรงนี้คือมันยังไงอ่ะมันต้องรอให้ครบหกวันก่อนเหรอวีคหนึ่งจะโผล่มาทีหนึ่งเหรอ ผมก็อ่านตอนนั้นไม่เคลียร์ด้วยสิ ช่างมันแล้วกัน เดี๋ยวก่อนนะ ของค่อนข้างเต็มนะเนี่ย เดี๋ยวก่อน ขอทีละอัน ให้มันมีพื้นที่เพียงพอ อุ้ย นี่มัน นะให้พิพิธภัณฑ์ได้อยู่ อ๋อไม่ขายเหรอ ก็เดี๋ยวนี้มันมีการอธิบายแล้วปกติมันจะไม่อธิบายเลยนะ โอเค อ่าขายอะไรได้บ้างเนี่ยฮะ ขายนี่แล้วกัน หมดผลึกจีโอน มีของซ้ำบ้างไหม เฮ้ยเบื่อ ฉันต้องมานั่งไล่ขายทีละอันอย่างเงี้ยเหรอ ที่จริงผมว่าผมทิ้งเดี๋ยวนะ ทิ้งทิ้งไปเลยแล้วกัน <laughs> ทิ้งไปเลย แม่งเยอะเลยเกินแซฟเนี่ย หรือถ้าเกิดใครมีวิธีใช้มันอย่างอื่นนอกจากการทำปุ๋ยก็แนะนำผมได้นะ ฉันฉันขออะไรที่ดูดีดูดีแบบชดเชยจากที่ว่า ล่อซื้อกูรอบนั้นได้ไหมฮะบอกว่าดวงดีอ่ะแล้วแม่งไม่ให้อะไรเลยอ่ะฮะ ขออะไรที่ดูดีหน่อยได้ไหม เดี๋ยวกัน ขอไปบริจาคก่อน ผมคิดว่าน่าจะกลับมาทันอยู่มั้งมันก็คงไม่น่าใช้เวลางานนานหรอก โอเคไหนขอบริจาคหน่อย โอ้ได้อะไรมาใหม่นะ ไหนขอดูหน่อยซิได้อะไรมาใหม่เอ่ย อ่า ไม่น่าสนใจนะ ไปเราก็ไปเคาะกันต่อดีกว่า กับตังสองพันหนึ่งร้อยบาทพี่แอร์มันจะปิดยังวะพี่แอร์ปิดห้าโมงมั้งถ้าจำไม่ผิด มาเคาะต่อ Prismatic Shard อะหินสีรุ้งอะขอแค่นี้มันยากเหรอ ขอแค่นี้มันยากเหรอ ฉันอยากได้อะไรที่มันหวือหวาหน่อยนะ แม่งไม่มีอะไรที่จะไปใส่ต่อได้เลยใช่ไหม แต่ละอันนี้คือ เรียบร้อยหมดแล้ว เซ็ง ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาปีแอร์ แล้วก็ซื้อน้ำตาลมาดีกว่า เอ๊ะซื้อน้ำตาลเท่าไหร่ดี ของแม่งยิ่งแพงอยู่ด้วยช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี มา พี่แอซื้อของหน่อย เฮ้ยขายได้นะ ถามว่าขายไหมไม่ขายอะ ชูก้า เอามาสักห้าอันก็พอละ โอเคน่าจะผมเอาของไปไล่แจกก่อนนะพี่แอเอาไอ้นี่ไปแล้วกัน เอาข้าวโพดไป อุ้ย อืม ขอโทษว่ะเปียไม่ชอบเหรอ เซ็ง ไม่ชอบ สึกเซ็งเลยกู โอเคดิมิเทียสอยู่ด้านบน ผมไม่ชอบข้าวโพดเลยเนี่ย เก็บความรู้ใหม่ ไหนแคลรี่คุยกันหน่อย อ่า ไหนมีเรื่องดียังไง ไม่ได้หยุดเลยจ้ะ ทุกวันนี้หนี้สินมันตามทวงหลอกหลอนอยู่ทุกวัน เอาอะไรมาหยุดเหรอจ๊ะ แต่ถ้าคุณน้าแคโรไลน์เปย์ผมผมก็อาจจะมาเป็นเด็กใต้สังกัดนะฮะ เดมี่อ่ะเดมี่อยู่ไหน เอาอยู่ข้างบน Hey yo bro เดมี่เดี๋ยวเก็บกัน เดมี่ bro เอาไป อืม อ่าอืมอืมอืม Hey yo bro ฉันไม่ชอบอยู่ที่เดิมนานๆนะอืม โอเค let's go กลับบ้านดีกว่า เรา ไปจัดการความเรียบร้อยเฮ้ยนี่มันของที่เราใช้ขุดได้ขุดหน่อย แม่งโอ้โหแต่ละอย่าง บริจาคเราไม่ใช่เหรอเนี่ย เซ็ง อืม ไม่มีอะไรเลยที่จะ ดูเป็นประโยชน์สำหรับฉันนะนะ ไปกัน เอ๊ะที่จริงต้องไล่ขายก่อนไล่เก็บก่อน โอเคที่เหลือน่าจะขายแล้ว เก็บเก็บเก็บโอเค อืมขายแม่งเลย เฮ้ยลืมอีกชิ้นหนึ่งจัดไป ไหนลงมาดูข้างล่างเฮ้ยข้าวโพดได้แล้วเหรอ เยี่ยมไปเลย เก็บหมดแล้วใช่ไหมโอเค ไหนดูซิ โอ้เมเปิลได้แล้วเหรอเร็วดีจังเดี๋ยวเอามานี่สิ มาติดกัน อืม ติดไปแล้ว โอเคนี่ต้นอะไรวะทำไมต้นมันดูแปลกๆไม่เป็นไร เดี๋ยว ทักน้องเป็ดเออน้องเป็ดไม่ตื่น เดี๋ยวกัน เอาอันนี้วางกัน โอเค มา ไหนคุยด้านล่างต่อ เตรียมอ๋อโอเคหญ้าทุกอย่างเตรียมไว้พร้อมหมดละ เอ่อฮะสงสัย วันนี้จะได้นอนเร็วแฮะ เพราะว่าไม่รู้จะทำอะไร มันทำเท่าที่ทำได้ละ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องเช็คก่อนว่าตอนนี้บันเดิล มันเหลือ ที่จริงเดี๋ยวผมรอเป็น เนี่ยถ้าได้กระต่ายมาเนี่ยมันมีสิทธิ์ลุ้นในพวกนี้อยู่ เออถ้าได้กระต่ายนะ แล้วก็ อันนี้เราเหลืออยู่อันนึงเออที่จริงผมต้องเก็บ ข้าวโพดไว้แต่ไม่ได้เก็บโอเคไม่เป็นไร นี่ยังไม่ต้องว่าถึงฤดูยังไม่ถึงโอเคนี่พรุ่งนี้ไปตกได้ นี่เรามีแล้วนี่ก็มีครบแล้ว แอปเปิลสามอัน อ่า นี่ยังไม่มา รอก่อนสามอันนี่รอหมดกันหมดเลย นี่ก็รอเก็บ มีแล้วหนึ่งสองของคันตะวันเดี๋ยวต้องไปปลูกวันนี้เดี๋ยวสองอันตรงนี้รอเลี้ยงเป็ด ใช่ที่จริงต้องเลี้ยงเป็ดแหละ อืม โอเคนี่มีนี่มีมากี้ยัง ทัฟเฟิลยังสุดท้ายก็คือเดี๋ยวก็ต้องไปปั๊มฟาร์มให้ มันได้ไออะไรนะ เฮ้ย ยังไม่มีเนาะ ไปปั๊มฟาร์มให้มันได้ตัวหมูอยู่ดี เออ โอเค ไหนดูสิ ทำอะไรได้บ้างทำได้ละ ขอมาสักสองอันสิ เอามาเพิ่ม โอเค งั้นก็เข้านอนหลับฝันดี โอเคครับเดี๋ยวผมจะตัดจบลงเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับใครมีข้อติชมเนี่ยก็สามารถติชมได้คอมเมนต์ได้เลยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ